แต่งงานกับผมนะครับ
แต่งค่ะ
คุณเป็นอะไรอ่ะ แล้วทำไมกลิ่นตัวคุณเหม็นสาบขนาดนี้ล่ะ
คือว่าฉันร้อนนะคะมันก็เลยคัน
Stop หยุดนะ ผู้หญิงคนนี้ ขโมยเมือกฉันมา
แล้วคุณเป็นใครอ่ะ
นิวนี่แกมาได้ยังไงอ่ะ
ฉัน เป็นเจ้าของเมือกนี้ไงล่ะ ถ้าใครโดนเมือกฉัน ตุ่มจะขึ้นทันที
อย่ามาพูดมั่วซั่วนะที่รักอย่าไปฟังมันนะ
นี่ไงล่ะ
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
จู นี่คุณหลอกผมเหรอเฮ้ย
ไม่ มันไม่จริงไม่
คุณนั่นเองอ่ะที่ช่วยชีวิตผมไว้ แต่งงานกับผมนะครับ
แต่งค่ะ